สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับ ในตอนที่ ห้า นี้นะครับ ทางคลินิกรักเท้าจะมาแนะนำวิธีการดูแลเอ็นข้อเท้าอักเสบในระดับที่รุนแรงปานกลาง หรือระดับที่ หนึ่งถึงสอง นั่นเองครับ เรียนเชิญคุณหมอแดนนี่ได้เลยนะครับ
สำหรับการรักษาของการอักเสบในระดับที่หนึ่งหรือระดับที่สองนะครับ ก็คือกล่าวง่ายๆคือในระดับที่มีข้อเท้าบวมบ้างเล็กน้อย แล้วมีการลงน้ำหนักได้ไม่เต็มเนื่องจากมีอาการปวดแต่ยังพอที่จะลงน้ำหนักได้นะครับ อาจจะมีข้อเลื่อนบ้างเล็กๆที่บริเวณข้อเท้าด้านข้างนะครับ การหมุนของข้อเท้าก็อาจจะไม่เต็มวง เพราะว่ามีการปวดหรือการอักเสบนะครับ ในกลุ่มนี้นอกจากการทำสี่หลักปฏิบัติหลักก็คือประคบเย็นบ่อยเท่าที่ทำได้ในช่วงแรกนะครับ ยกเท้าสูง พักเขา แล้วก็มีการพันเพื่อลดการบวม ในกลุ่มนี้คือเราต้องล็อกข้อเท้าเขาไว้ แต่ไม่ต้องเป็นต้องล็อกระดับสูงเหมือนกับระดับที่เป็นความรุนแรงระดับสามนะครับ ในกลุ่มนี้เราอาจจะใช้ในพวกเทปล็อกเขาก็ได้นะครับ หรือจะเป็น C เทปหรือเทปกาว หรือการใช้อุปกรณ์อาจจะเป็นในกลุ่มของ ankle lock หรือว่า ankle stirrup นะครับ เพื่อป้องกันการบีบเข้าออกก็คือ inversion หรือว่าการหมุนข้อเท้าเข้าด้านใน การหมุนเข้าด้านในทำให้เอ็นด้านข้างของเราเนี่ยมันฉีกขาดมากขึ้นนะครับ ถ้าจะล็อกได้มากหน่อยก็จะเป็นในกลุ่มของ ankle lock นะครับ หรือในกลุ่มของ air stirrup แต่ถ้าเราจากล็อกแบบพอยืดหยุ่นได้บ้างในเป็นระดับหนึ่งอาจจะใช้เป็นเทปกาว หรือเป็น C เทปก็น่าจะเพียงพอนะครับ ในระดับหนึ่ง ระดับสอง ในรายที่ยังลงน้ำหนักได้ไม่เต็มก็อาจจะใช้พวกอุปกรณ์พยุงนะครับ อาจจะเป็น axillary crutch หรือว่าเป็นในกลุ่มของ forearm crutch ช่วยประคองร่างกายได้นะครับ แต่ในระยะนี้ต้องหมั่นในการประคบ ถ้ามีการอักเสบอยู่เนี่ยเราอาจจะประคบเย็นตอนที่มีการอักเสบ คือพอลงน้ำหนักแล้วหรือว่ายังมีการอักเสบอยู่ประคบเย็นก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับแต่สมมติว่าอย่างก่อนนอนแล้วเนี่ยมันเริ่มตึงเพราะการที่ไม่ได้ยืดหยุ่นเต็มที่เนี่ยเราอาจจะมาปรับใช้เป็นประคบอุ่นหรือประคบร้อนตรงบริเวณน่องหรือบริเวณที่เป็นรอบข้อเท้าแบบพอเล็กน้อยเพื่อให้เขาได้ยืดบ้างนะครับ ก็จะเป็นการที่ทำให้การหายของเราเนี่ยก็จะเร็วขึ้นเพราะว่าลดการอักเสบจากการที่เราประคบเย็นตอนเย็นนะครับ แล้วก็งดการใช้เก็บใช้อุปกรณ์ล็อกเนี่ยแต่เราต้องมีความยืดหยุ่นให้เขาบ้างนะครับ ไม่งั้นมันจะตึงครับ พวกนี้ก็แนะนำว่าก่อนนอนอย่างเงี้ยหรือตอนเช้าเนี่ยแนะนำประคบอุ่นที่น่องหรือรอบข้อเท้าแบบประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด นาทีถึง แปด นาทีได้นะครับ เพื่อให้เขาได้คลายมากขึ้นนะครับ พอเริ่มหายดีแล้วพอลงน้ำหนักได้บ้างเนี่ยการฝึก proprioceptive หรือการฝึก balance เพื่อป้องกันการล้มซ้ำอีกเนี่ยก็จะเป็นแบบเดียวกับฝึกในระดับที่สาม ซึ่งเดี๋ยวก็จะทำคลิปที่สรุปออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าทำแบบที่บ้านง่ายๆเนี่ยเราทำแบบไหนโดยที่ใช้อุปกรณ์ให้น้อยที่สุดนะครับ
ขอบคุณคุณหมอแดนนี่มากเลยครับสำหรับท่านที่มีอาการเอ็นข้อเท้าอักเสบระดับรุนแรงปานกลางนะครับลองใช้วิธีเหล่านี้กันดูนะครับส่วนหากท่านใดต้องการซื้ออุปกรณ์สามารถดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแต่ถ้าสะดวกซื้อผ่านทางไลน์หรือต้องการปรึกษาที่ปรึกษาสามารถฝากข้อความไว้ที่ไลน์ได้เลยนะครับส่วนวิธีการแอดไลน์ก็สามารถไปที่เพิ่มเพื่อนและพิมพ์คำว่า แอทไซน์ เลิฟฟุต ครับแต่ถ้าหากว่าสะดวกทาง Facebook ก็สามารถไปที่ Facebook คลินิกรักเท้าได้ครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ